แล้วเขาคน
สวัสดีครับผมอีสานบ้านๆครับผมมื้อนี้นะครับกะพามาซิดปลา กานะครับอยู่ที่ลำห้วย หลังบ้านครับ กับพ่อครับเซียนอุด
นั่นบอกว่าอย่าเอาลงมา
เหยื่อปลากดครับผม ฮะ <laughs> มากับบ่าวปอดบ่าวปอดที่ข้างหลังตอนนี้
สวัสดีครับ
เบิดหมองหากินว่าเพิ่นสิว่าเด้
เบิด มองหากินแล้วที มื้อนี้เหยื่อที่ใส่นะครับเป็นกุ้งฝอย นะครับกับ ไส้เดือนครับ มาลองถ่าติดตามกันเบิ่งว่าสิได้บ่ได้ครับ
จะไปซิ่วเลยต่อ
<laughs> โอ้ ได้ปลากระแยงอยู่เด้อป่ะ ตอนนี้หัวจะลงมาครับยังหาไม้ที่มีปลายังบ่ได้ครับ ยังบ่รู้ว่าปลาสิอยู่ซื่อใด
มีน้ำ
อยู่ในน้ำนี่แหละ ตัวละขวดไปปอด
เอียง
เสีย
ที่เรียนวะ
เอากูได้เลยตัวหนึ่งครับแม่
โอ้ย นับไม่ตัวเนาะ
บ่เล่นก็พอแล้วเว้ย ถ้าเล่นก็พอแล้วสิติงเงียหน่อยลงหน่อยลงอ่ะดีบ่ดีแล้วเดี๋ยวขี้กระเดียนนะลง อันนี้สัวปลา
มาดูอะไร
ไว้แล้วหัวเรือ
ในเรือแห่งเบา
กันสิบน้ำไหลบ่ให้ลงน้ำสามคน สองครับ
เอ็มพีสองคน
เอาไม่พอ
ที่ปลายเนี่ย
ปลาซิวเอา
ปลาซิว
ปลาซิวตอดเบ็ด
เอาปล่อยครับ
เนี่ยสัวสีได้ มาครับผมมานี่ใหญ่ไหม มา คิดเอาดิ เจียบขยับมา ไกลเติบครับ
ประมาณ200 เมตร
โอ้ตอนนี้ได้ปลานี่นับบ่ถ้วนละ พูดอ่ะ
กินดีครับ
เออ ลองเบิ่งเสร็จแล้ว ถือเงี้ยใส่เนาะ สีน้ำมันเอินมาอีกพอ
โอ้ย
เป็นเลย
กินดีไร มึงดวงเบ็ดนะ
เอาพ่อพ่อเอาพ่อ
เบ็ดใหญ่กว่าปากปลานะ
กินดีเป็นตาหน่ายติ
เอา 0.4 ลง
<laughs> พูดอ่ะโอ้ยขาดแล้ว งาใหม่
เข้ามายังเนี่ย ไม้เซเว่นนี่
อืม
แม่น จุ่มมันผูกเสียก ไปแล้วไปแล้วยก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 ไปแล้ว
อะไรเนี่ย
ครับ เปลี่ยนดวงแล้วปัดเปลี่ยนดวงแล้ว นี่แหละครับการซีดเบ็ดหมายธรรมชาติเฮาเอาอีหยังมาระบุมา confirm บ่ได้ว่า มันสิได้ปลาหยัง
ไปยัง
มื้อนี้ตั้งใจสิมาเอาปลากาครับ แต่ว่ารู้สึกว่ามีแต่ปลากระแยง ปลาขะแยง ก็เลยเราต้องเปลี่ยนเบ็ด จากเบอร์ใหญ่เป็นเบอร์น้อยกว่าเก่าครับผม โอ้ปลาซิวแหมโหดว่ะ ไปแล้ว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 น่าน่ะโอ้
โอ้ปลาข้าวของอ่ะ
เปลี่ยนได้ครับ <laughs> นี่ เต็มปากอันเนี้ย <laughs> โอ้
ทอดกรอบทอดกรอบ
สุดยอดเลย อยู่นี่นี่ก็มีนะครับบ่แม่นว่าบ่โหดเลยนะ
ใส่ทอดกรอบ
<laughs> เต็มปากอันเนี้ยเป็นได บอกแล้ว ปลาคาบของ ภาษาไทยเอิ้นไปหยังก่อน
จัก
<laughs> ผู้ใดรู้จักคอมเมนต์บอกได้เลยครับ บ้านผมเอิ้นปลาคาบของรุ่นนี้ นี่ครับได้มาอีกตัวหนึงแล้วครับผม <laughs> จิ้มปากกันเนี้ย เป็นไดเป็นได ตีเอินมันมาตีเอินมันมา เพิ่นเปลี่ยนใส่ดวงเบ็ดละไป ปลาขี้เดียนบ่
เอามา เอามา ลองดู
อ๋อ
โอ้ เป็นไงโคตร
มันกะแบ่งพอดีกับดวงเบ็ดตัว ซอยเอา ซอยเอา
ไปย่านอยู่
<laughs> สิไปทกขึ้นตาบ่บ่ได้เด้อครับ เบิดแล้ว เฮ้ยติ ลงเรือก็ใส่แมสอยู่เด้อครับนี่ ป้องกันไว้ <laughs> เดี๋ยวสิหาว่าบ่ป้องกัน ตีกันดูๆ เดี๋ยวปลากดแง่นี่เขาดอก
นั่นเลยล่ะ
จัก นี่ครับ ไม้โล่งๆ ไว้ครับ เดี๋ยวมื้อหน้าสิมาเฮ็ดคลิปตีปลาโดให้เบิ่ง ถ้ามันได้นะครับ ไปครับวัด
ไปแล้ว
โอ้ย เดี๋ยวมันกระถืก เดี๋ยวมันกระถืก
บ่เวิร์กว่ะ
บ่คือกุ้งแต่ ตัดแล้ว ตัดแล้ว โอ้ ปลาซิวไหม กล้องเห็นอยู่วะ
ปลาซิวอ้าววะ
กินแม่ โอ้
ปลาตอง
เอาเหียลงเลยเนาะ พุ่นฟอร์ด ขยับน้อยหนึงวะครับ
โอ้เนี่ยว่านมีสองสามตัว โลกตัว2 โลนั่นแหละ
เอานี่ติ
เนี่ยเขามาหมอนเปล่าขวามีทางเขามาอยู่ มาคนเป็นห้อง
ให้คนมาสิดูอยู่นี่
แม่นเบิดเลยขวดนมขวดน้ำ
<laughs> หาหูเอียนย้อนเงียขี้เดียนลงไปยัดยัดยัด
เนี่ยห้องปู
<laughs> สมุบาทแล้ว ผ้าห่มไปใส่หูเอียนหูเอียนหูเอียนเพื่อน ย้อนอันนั่นอันนี้ใส่อย่างที่ ห้ามันนี่หูอีปู นะครับย้ายไม้ก่อนครับตอนนี้
ปลาผักจูบ ปัดขัวมือนะ
นี่บ่
นี่ไม้สวยๆเลยนี่ ย้อนหนึ่งเลยพี่บ่
หัวชุบไปหมดแล้ว
สาไหม สวยดีด้วยปะ ไปครับ ถึงที่ไม้ เต็มถุงจังเมื่อนะครับมื้อนี้
หายนั่นแหละเนี่ยก่อนมูนะ
เดี๋ยวมาหาดอก
<laughs> ไปแล้ว <laughs> ยังมาถืออยู่
โอ้ของ
โอ้
ของแท้
ของแท้
เต็มปากอันเนี้ย
ของแท้ของแท้
เตรียมฝากไอ้เนี้ย
เป็นไดเป็นไดนั่นทางนี้ก็ได้ครับของแท้
เฮ้ยปากขยง
ปลากระแยง เออปากตีนกูเด้อ
เบิ่งเอา
จำซอยกันได้เทั้งเรือนี่3ตัวแล้ว
ว่ามีสีอยู่ไสสีอยู่ตีนดิ
ปากอยู่โปรตีนนี่เด้อเตี้ย
สีอยู่ไสมันที่จะสาม เอาที่โปรตีนอีกตัวหนึง
ไอ้ปัดโอ้ได้อีกแล้ว
โอ้โห หมาหมาโอ้หมันหมัน
ให้มันได้ฟอลโล่ได้
เหนื่อย
เห็นบ่ของขวามันลากลิ้นอยู่นี่ ย้อนไปนี่ละ เดี๋ยวเก็บใส่ดอก
เนื้อเห็นเลย
เอาใส่หรือเอากุ้ง
กุ้ง ใส่รถ ไม่ค่อยกินเลยส้น
แม่น พูดนะพูดนะพูดนะ ทางนี้นาทีลึก
ดอน
โอ้ยปอดโอ้ได้อีกแล้ววะ
<laughs> นี่ตัวใหญ่
<laughs> โอ้ยปากกาแหม
มาติดปากกาที่เด็ก
คือมีเงียงวะ
มันพัฒนาจ้ะ
นี่จะรุ่นนี้แหละครับ ต้มทอดละมุมเลยรุ่นนี้ มาครับผมมานี่สรุปยอดครับ สำหรับมื้อนี้ พอแล้วนับตัว เกินละเกินพอละ นี่ครับผลงาน
นี่สรุปป่า
นี่จะลูกปลาพันปลาแกเงียนแกเงียน นี่ครับ พอได้อยู่ คือว่าซับขึ้นหลายอยู่วะโจมขึ้นคือเป่าไปยังมันนึง มันหลายตัว
หลายอยู่เด้
นับตัวใส่กันเลยครับมื้อนี้
เอา30อยู่
นี่ครับไม้ก็เป็น ห้วยอยู่แถวบ้านครับ
ธรรมชาติ
ห้วยธรรมชาติ มันได้ก็ถือว่าเก่งแล้วล่ะธรรมชาติ มันบ่แม่นแม่น้ำสายใหญ่คือเขาเจ้าเนาะ มันห้วยนำบ้านเราซื่อ แต่ว่าปลาโดสัวปลาดีดี ครับผมสำหรับมื้อนี้นะครับก็ขอจบคลิปนะครับพามาสีดปากกา แต่ว่าได้ปลากระแยงกลับยังดีที่ได้อยู่ ครับผมไปส่ำนี้ครับ จั่งใดก็ฝากกดติดตามนะครับเซียนอู๊ดเหยื่อปลากดช่วงนี้ซีดปลากระแยงไปก่อน เดี๋ยวน้ำมาเดี๋ยวสิพาออกล่า ครับผมสำหรับวันนี้ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ครับสวัสดีครับ